เอาแล้วผมก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่โก้ SoCyber และเราก็อยู่กับ Roblox Map Blox fruit นะครับสำหรับวันนี้แล้วนะครับอีเวนต์ใหม่ก็มาเรียบร้อยนะครับ จี เอ็ม ก็ได้ออกมาแจ้งหรือว่าแอดมินเนี่ยได้ออกมาแจ้งเรียบร้อยเลยนะครับว่าผล love จะปรับใหม่อย่างแน่นอนนะครับผมมานะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า skill ของผล love นะครับอันเก่ากับอันใหม่นะครับผมอันไหนมันจะเจ๋งกว่านะครับผมและก็รูปแบบการเล่นเนี่ยมันจะอยู่ยังไงถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับผม เอาแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ skill กันก่อนดีกว่านะครับไฮไลท์ก็ขึ้นมาแบบมีเสกมอนสู้กันได้แล้วโอ้โหอย่างเอาเรื่องนะฮะและที่สำคัญคือบินได้โอ้โห สุดยอดนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดู skill แรกนะครับโอ้โห ยิงกระเด็นกระดอนออกไปไกลขนาดนี้เลยนะครับนี่เป็นไงออกไปเป็นเส้นเลยนะครับสำหรับ skill แรกนะครับสำหรับ skill สองนะครับยิงขึ้นไปก็จะมีพลังแห่งความรักนะครับลงมาผ่าคล้ายๆฟ้าผ่าแต่ต้องอยู่ในวงนะครับอ่าประมาณนี้นะฮะสำหรับ skill ที่สามเนี่ยครับเป็นการปล่อยวงนะครับแล้วก็ดูดคู่ต่อสู้เข้ามานะครับและคู่ต่อสู้ก็ติดสถานะ love นะครับเต็มหน้าจอเลยเป็นหัวใจนะฮะอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเวลาศัตรูนะครับผมใช้งานหรือว่าใส่เรานะครับผมเออนะหรือว่าเราใช้ใช้งานใส่ศัตรูเนี่ยเป็นงี้เลยนะครับโอเคและ skill นี้เป็น skill ที่น่าทึ่งมากเลยนะครับก็คือเสกมอนออกมาสู้ได้โอ้โหสุดยอดไม่มีไม่มีผลไหนทำได้นะฮะเป็นผลแรกโอเคครับผมและสามารถเอาไปสู้กับมอนก็ได้นะครับช่วยในการตีช่วยในการสู้ได้นะครับและ skill สุดท้ายนะครับ Amazing มากก็คือการขี่นกนั่นเองนะครับนี่โอ้โหอย่างเท่เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับล่าสุดนะครับอีเวนต์นะครับผมยังไม่เข้ามาก็ต้องรออีกนิดนึงนะครับแต่คาดว่าน่าจะเข้ามาภายในวันพรุ่งนี้หรือว่าวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมากินผล love รอไว้ก่อนเลยเก็บมาโทลงมาเทอรี่รอนะครับลองหัดเล่นไว้ดูก่อนเลยนะครับผมอ่าสำหรับผล love นะครับผมสามารถหาได้ทั่วไปนะครับผมอ่าเนี่ยแล้วก็ราคาไม่แพงนะตอนนี้แนะนำว่าสำหรับใครที่สุ่มออกมานะครับให้เก็บเอาไว้ก่อนนะครับไม่ต้องรีบเพราะเดี๋ยวราคาแพงขึ้นแน่นอนนะ <laughs> โอเค คล้ายๆกับผลประตูอะไรแบบนี้นะครับที่มันปรับใหม่โอเคครับมา อ่าสำหรับ skill หัวใจอ่าปกติจะเป็นงี้ระยะสั้นๆนะครับผมอ่าไม่ไกลเห็นป่ะพอหลังจากปรับนี่โคตรไกลแล้วก็พื้นที่วงเนี่ยเห็นป่ะมันไม่ดูศัตรูเข้ามานะครับและถ้าสุดท้ายนี่คือเตะรู้ว่าโอ้โหอันนี้เสียดายมากโดนเอาออกไปแล้ว <laughs> ไม่น่าเอาออกไปเลยนะ skill นี้เพราะว่ามันโหดนะครับอ่านะฮะแล้วก็จะแบบว่า คอมโบ นะครับผมกับ God Human เนี่ยมากเลยนะครับสำหรับผลขั้นแรกเนี่ยแต่ว่าที่จะปรับใหม่มาพี่โก้เดาว่ามันต้องเป็นผลตื่นนะครับอ่าอาจจะเปลี่ยน skill ไปเลยวันนี้เดี๋ยวเราลองมา พี วี พี ด้วยผล love กันดูนะครับโอ้โหพระกำลังตีกันอยู่อย่างมันเลยครับมานี่ God Human ไปหนึ่งชุดนะ พระนี่มักจะดู God Human บ่อยนะโอ้ยโอ้โหมาจากไหนวะเนี่ยผลลาวาโอ้โห เกือบคิดนะครับจังหวะนี้เฮ้ยเหมือนมีผลน้ำแข็งด้วยว่ะเมื่อกี้นะฮะโอ้โหต่อสู้กันนัวนัวมั่วมั่วรัวๆนะครับโอเคครับผมมาอู้อู้อู้คอดิวเมนเจอคอดิวเมน <laughs> พุ่งไปครับพุ่งมาจังหวะนี้ผลเลิฟไปหวันครับผม <laughs> โดนไปหนึ่งครับ เอาแล้วครับยังไงครับยังไม่จบครับการต่อสู้ครั้งนี้ยังไม่สามสามใช่ไหม <laughs> ยังไม่สามสามก็ต้องก็ต้องยังคงล้างแค้นกันอยู่นะครับมาดิมาดิอุ้ยเขาเปลี่ยนมาเป็นผลหิมะเปล่าเมื่อกี้มาครับเอ้ยคอดิเวนต่อยไม่โดนทำไมวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองลุมหนึ่งแล้วเริ่มสองลุมหนึ่ง <laughs> เราต้องจับแยกก่อน เราต้องจับแยกก่อนนะครับไม่จับแยกนี่สู้ยากนะสองสองหนึ่งนะครับโอเคครับ ไปครับผม let's go มาฮะจับแยกเอ้ยแต่มันก็ยังตามมานะทั้งสองคนเลยเอาทีละคนแล้วกันนะครับคนนี้ก่อนแล้วกันนี่พลังแห่งรักไปเอ้ยทำไมต่อยไม่โดนน่ะ เฮ้ย อ๋อชิปหายลืมเปิดฮาคินะครับโอเคครับผลเลิฟไปก่อนนะจังหวะนี้ ฮาคิไม่ได้เปิดนะครับนี่ ฮาคิก่อไม่ได้เปิดนะโอเคโดนไปเกือบเกือบแล้วเกือบจะเล่นแล้วนะ <laughs> เกือบจะตายเกือบจะตายอุ๊ยอุ๊ยโอ้โหสู้กันแบบไม่มีฮาคินะครับ เอาแล้วครับไม่เปิดฮาคิเกาะสู้ได้ไหมสู้โอ๊ยโอ้โหเกือบแตกเกือบตายทุกคนแปลงร่างก่อนไม่ไหวจังหวะนี้โซหนีโซหนีโซหนีมุดมุด <laughs> สู้ไม่ได้เลยถ้าไม่เปิดฮาคิเนี่ยครับต้องเปิดฮาคิเกาะนะครับโอ้โหนี่เขาโมงอย่างเดียวเลยโมงไปโดนศัตรูดูดิโมงไม่โดนเนี่ยพอไม่เปิดฮาคิเนี่ยครับ โอเคครับมาครับพลังแห่งความรักไปอุ้ยโอ้โหมอนตามเขาพอดีเลยไปติดมอนชนอุ้ยโย โดนพลังแห่งผลหิมะไปครับผมหลบก่อนหลบก่อนใจเย็นใจเย็นเย็น อยู่ไหนแล้วเอ่ยอยู่ไหนแล้วเอ่ยนี่ไงมาแล้วมาแล้ว โซโซก่อนครับผมจังหวะนี้กีตาร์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 ทำลายฮาคิไปก่อนโอ้โห คือแบบเคนเขาเยอะจริงๆนะเราต้องตัดก่อนนะครับตัดเรียบร้อยก็เตรียมตัวได้เลยนะครับเตรียมตัวได้เลยบอกเลยนะครับอุ้ยโอ้โหจะใช้ ออก skill พอดีโดนเขาออกก่อน โอเคครับผมเตรียมตัว มาครับเคนหมดหรือยัง โดนเต็มๆ หลับครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม